สวัสดีค่ะ สวัสดีสุผู้สุคนนะคะ มื้อนี้ก็มาเก็บสโนว์ออกจากหน้าบ้าน สวัสดีทุกคนนะคะ มื้อนี้อากาศดีค่ะ อากาศดี มื้อนี้ได้สิมาลองกินหิมะดูนะคะ สโนว์ สิมาลองกินสโนว์เบิ่งค่ะ ว่ามันสิมี ว่ามันจะรสชาติแบบไหน มาอยู่สวีเดน มาอยู่ที่สวีเดนยังไม่เคยชิมสโนว์เลยค่ะ ยังไม่เคยกินเลย จะมาลองกินดูค่ะ ว่ามันจะอร่อยไหม ได้แล้วค่ะ ได้แล้วค่ะ ตักมาแล้วค่ะ จะมาราดน้ำหวานดูเนาะ วันนี้อากาศดีนะคะ กินสโนว์ มาเด้อ ผู้ใดอยากกินสโนว์ ตอนนี้อากาศไม่หนาวมากนะคะ ประมาณ น่าจะอยู่ประมาณ-7แต่ว่ามีแดดออก แต่ตอนเช้า snow ตกหนัก หนักแต่แป๊บเดียวประมาณ10 นาที แล้วตอนนี้แดดออกค่ะ Madam Doi ก็จะมาชิม ลองทำ ไม่ใช่ลองทำดิลองกิน snow ให้ดูนะคะ ว่าจะมีรสชาติแบบไหนเหมือนน้ำแข็งใสไหม นะคะเดี๋ยวดูเดี๋ยวเอาน้ำหวานมาใส่ เอาน้ำหวานมาใส่ดูนะคะ สวัสดีทางบ้านนะคะ สวัสดี คนไทยทุกคนหรือว่าทั่วโลกนะคะ ที่ดูคลิปนี้นะคะ จะมาลองกิน snow ดูนะคะว่า มีรสชาติแบบไหน อร่อยหรือไม่ <laughs> เดี๋ยวบอกค่ะ มันก็คงจะเหมือนรสชาติ ดูค่ะ น้ำหวานนะคะเนี่ย น้ำผลไม้ ไอ้โดน ค่ะ เดี๋ยวลองชิมก่อน เดี๋ยวว่างก่อน ไม่ใช่มันจะเย็นปากนี่ อร่อยไหม เหมือนน้ำแข็งใสเลยค่ะ แต่ว่ามันจะละเอียดมาก มันจะละเอียดมาก เนื้อมันจะละเอียดมาก เพราะว่าน้ำแข็งใสมันจะเป็นน้ำแข็งเนาะนี่ อันนี้มันเหมือน อันนี้มันก็เป็นน้ำแข็งค่ะ แต่มันจะละเอียด แล้วก็นุ่มฟูฟูกว่า น้ำแข็งที่เราใส่นะคะ มันจะละเอียดมาก ดูค่ะ ดูเขาขี่ snowmobile แต่ไม่รู้เห็นเปล่า มาชิมค่ะ อร่อยชื่นใจ เหมือนน้ำแข็งใสบ้านเราเลยค่ะ เหมือนเดี้ยเลย แต่มันจะละมุนกว่า มันจะละมุนกว่า ขอถ่ายรูปแป๊บนึง เนื้อมันจะละเอียดแล้วก็มันจะละมุน อร่อย คนข้างบ้านเขาจะว่าอีนี่มึงบ้าเปล่าเนี่ย มากินน้ำเย็นเนี่ย <laughs> มากินน้ำแข็งใสเนี่ย บ้าค่ะ บ้า อร่อยว่ะ ขอโทษทีค่ะคำว่า ดูค่ะ ดูความ อยากมีลูกเกดเนาะ ลูกเกดนิดนึงเนาะ ถ้ามีลูกเกดอร่อยเลยค่ะ โอ้ย นี่แดดออกค่ะ ชื่นใจนะคะ เชียดค่ะ เราจะท้องเสียไหมคะ ท้องเสียปะเนี่ย อุ้ย ใผอยากมาเด้อ มาเด้อ เดี๋ยวต้องเกดสโนว์ให้พ่อใหญ่ค่ะ เนี่ย สโนว์รอบบ้าน เกดออก เดี๋ยวมันเยอะ เดี๋ยวมันก็เกดยากค่ะ แซ่บเด้อค่ะ แซ่บเด้อค่ะ มันออกเปรี้ยวๆ เนาะ น้ำผลไม้ Madam Doi เก็บมาค่ะ แล้วมากลั่นเป็นน้ำผลไม้ แฟนแกชอบดื่ม แล้วก็ชอบดื่ม มันออกเปรี้ยวๆ เนาะ ออกเปรี้ยวๆ วิตามินซีสูง แล้วเราก็เอาไว้กินข้ามปีเลยค่ะ แต่หมดแล้ว หมดแล้วกินบ่อย เหลือแค่เนี้ย เดี๋ยวพ่อใหญ่แกว่าเธอเอาไปทำอะไรหมด อีฉันเอามากิน เอามากินน้ำแข็งใสหมดแล้วค่ะ อร่อยค่ะ อร่อย เย็น ถ้าอากาศหนาวกว่านี้มันกินไม่ได้ครับ วันนี้ -7 -8 โอเค แล้วพออากาศเนี่ยอย่างเงี้ยได้ แต่ถ้ามันเย็นมาก -20 -30 เงี้ย มากินอย่างเงี้ยตายค่ะ ตายห่าเลย สโนว์เริ่มร่วงมาค่ะ เพราะว่าอากาศวันนี้มันมีแดด เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศรอบนอกนะคะ มีแต่สโนว์ค่ะ มาเด้อ ผู้ใดอยากเล่นสโนว์ ไอ้นี่มันเมา <laughs> เมาน้ำแข็งอะ อยู่นี่ชักจะเป็นบ้าแล้วค่ะ ไม่มีเพื่อน <laughs> เข้ามาคอมเมนต์คุยกันได้นะคะ อยู่นี่ก็บ้านใครบ้านมันค่ะ ไม่เหมือนที่เมืองไทยเนาะ เมืองไทยก็จะเดินไปหากัน กินข้าวด้วยกัน นู่นนั่นนี่ ที่นี่ไม่มีอะค่ะ น้อย นอกจากจะโทรนัดว่าให้เพื่อนมากินข้าวที่บ้านด้วย แต่ช่วงนี้โคโรนาก็ยากหน่อยค่ะ ก็จะครอบครัวใครครอบครัวมันนะคะ คำสุดท้ายค่ะ มันเย็น อร่อย แถมอีกคำค่ะ มันแซ่บ มันเย็นชื่นใจนะคะ เหมือนน้ำแข็งใสยังไงงั้นเลยค่ะ อีกคำครับ พอแล้วนะคะ มันเย็นเนาะค่ะ เดี๋ยวพาดูรอบๆ บ้าน เอ้ย รอบๆ ใส่ถุงมือก่อนนะคะ มือ รอบๆ ค่ะ รอบๆ ไอ้ นะคะ ไอ้ตรงนี้นะคะ แต่ก่อน ตอนที่ว่าหิมะละลายแล้ว ก็จะมีแพะมีอะไรมาเดิน เขาจะปล่อยแพะลงมานะคะ เขาจะปล่อย เขาเป็น farmer แกเป็นเจ้าของที่ที่พ่อใหญ่ซื้อนี่แหละค่ะ แกจะมีแพะ เอามาปล่อยสวยค่ะ มีหญ้า มีอะไร ตอนหน้าซัมเมอร์ ตอนหน้าร้อนเนาะ ค่อยดู เดี๋ยวถ่ายให้ดูนะคะ ดูค่ะ บรรยากาศรอบบ้านรอบนอกนะคะ อันนี้ข้างบ้าน อันนี้ข้างบ้านนะคะ เนี่ยค่ะ บรรยากาศก็ประมาณนี้ Snow snow เดี๋ยวออกมาเล่น snow ค่ะวันนี้ ออกมากิน อันนี้บ้านค่ะ นี่บ้าน บ้าน Madam Doi เองค่ะเนี่ย บ้านสามี ไม่ใช่บ้าน Madam Doi เนี่ยค่ะ มันจะมีสระน้ำนะคะ มีสระน้ำ แต่ว่าตอนนี้มันจมไปอยู่กับหิมะไปหมดแล้ว อุ้ย โอเคค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะค่ะ คลิปต่อไปเนาะ วันนี้แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ